เมื่อเรากด run code แล้วนะครับ ระบบจะถามว่าคุณต้องการจะกินยาอะไรครับ โดยหมายเลขหนึ่งก็คือยาพาราเซตามอล สอง คือยาแอสไพริน สาม คือยาทิฟฟี่แบบน้ำนะครับ สี่ คือยาแก้ปวดท้องครับ โดยเราจะลองใส่หมายเลขหนึ่งดูนะครับ ก็คือยาพาราเซตามอล ระบบจะถามว่าน้ำหนักเท่าไหร่ครับ น้ำหนักในที่นี้คือหน่วยกิโลกรัมนะครับ เราลองสมมุตินะครับ น้ำหนัก หกสิบห้า ระบบจะบอกว่าให้กินยา หนึ่งเม็ดครึ่ง ต่อหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่เกิน หก ครั้งต่อวันครับ สอง คือยาแอสไพรินครับ ระบบจะถามว่าอายุเท่าไหร่ครับ สมมติว่าเราอายุ ยี่สิบ แล้วกันนะครับ ระบบจะบอกว่าให้กิน หนึ่ง ซองครับ โดยที่กินไม่เกิน หนึ่งถึงสี่ ครั้งต่อวันครับ สาม นะครับ ยาทิฟฟี่แบบน้ำครับ ระบบจะถามอายุเช่นเดิมครับ สมมติอายุ สามสิบสี่ ปี ระบบจะบอกว่าให้กิน สอง ช้อนชาครับ ทุกๆ สี่ถึงหก ชั่วโมง หมายเลขสี่ครับ ยาแก้ปวดท้อง ระบบจะถามถึงอายุครับ ว่าอายุเท่าไหร่ สมมติว่าอายุ สี่สิบ นะครับ ระบบจะบอกว่าให้กินยา หนึ่ง ช้อนชา ทุกๆ สาม ครั้งต่อวันครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราใส่หมายเลขของยาผิดพลาดไปนะครับ ระบบก็จะให้ใส่ใหม่อีกรอบหนึ่งครับ สมมุติว่าใส่เลขห้าไปแล้วนะกันแล้วกันนะครับ นี่ครับ ระบบ ระบบจะบอกว่าให้เลือกอีกครั้งหนึ่งครับ สำหรับระบบการจ่ายยาตามอายุแล้วก็น้ำหนักนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ